อ๋อนี่สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาล้วงลึกว่า แม่พิมพารวย เป็นใครมาจากไหนนะครับผมได้ตามแม่พิมพาเจ้าของฉายาเนี้ยนะครับ มาที่อำเภอแม่สอดจังจังหวัดตาก
แม่สอดจังหวัดตากค่ะ
อ่ะหมอเป็นใครมาจากไหนถึงได้ชื่อฉายาแบบนี้
อ๋อก่อนอื่นสวัสดีนะคะ
ที่ผมไม่ค่อยสวัสดีนะครับต่อโลกนะบางคนมันด่า
เอาเหรอ
<laughs> ผมเลยไม่ค่อยไหว้ให้
ไม่เป็นไรค่ะมารยาทดี
อ่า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 
มารยาทดี
อ่าแม่พิมพาแม่เป็นอาจารย์พิมพ์
ค่ะ ก็คืออาจารย์อ่ะชื่อพิมพ์ชนกนะคะฉายาอาจารย์พิมพ์บารมีศิลป์ปรมัตถ์
ครับ ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็เปิดสำนักชยันตีอยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับ ครับ อ่ะแล้วจับพลัดจับผลูเนี่ยเป็นกิจกรรมของหรือเป็นงานของของแม่พิมพ์
อ๋อ
อาจารย์พิมพ์ยังไง
ก็คือแม่พิมพ์พารวยเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่อาจารย์พิมพ์เนี่ยค่ะก็คือทำงานโหราศาสตร์
ใช่
ด้านโหราศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับฮวงจุ้ยชัยภูมิฮวงจุ้ยสถานที่กิจการต่างๆนะคะแล้วก็ดูดวง
ครับผม ครับ ครับ
ตามหลักโหราศาสตร์
ครับ
ทีนี้อาจารย์อ่ะก็ใช้วิธีการเอ่อดูอ่านดวงดาว
อ่านดวงดาว
ใช่ค่ะตามหลักโหราศาสตร์ของแต่ละคนว่าคุณเนี่ยควรจะไปขอที่ไหน
ครับ
นะคะไปไหว้ที่ไหนไปขอที่ไหน
จึงจะได้สำลิดผล
ถึงจะสำเร็จ
ไม่ใช่ว่ามีข่าวไหนว่าเขาไหว้ตรงนั้นเจ๋งๆตามไป
ไปแห่กันไป
ไม่ได้ได้ทุกคน
ไม่ได้ค่ะ
ซึ่งเป็นความจริงนะครับเพราะอะไรครับถึงไม่ได้ทุกคน
เพราะ ดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะบางคนเอาเราเรียกว่าสัญญาณเก่าได้ไหม
ครับผม
นะคะ
สัญญาณเก่าคือบุญในอดีตชาติหรือมีความ
มีบุญสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กับสถานที่นั้นๆหรือเคยเกื้อหนุนหรืออาจจะเป็นวัดเก่าวัดโบราณเนี่ยเราเคยทำบุญเคยเป็นผู้สร้างผู้ร่วมนะคะแม้เพียงบาทเดียวก็ถือว่ามีบุญสัมพันธ์
ครับ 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 ในอดีตชาติที่สืบมาชาติปัจจุบัน
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้อาจารย์ใช้หลักโหราศาสตร์นะคะแล้วก็คือจะบอกให้ว่าสถานที่นั้นน่ะคือที่ไหน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็แนะนำให้ลูกศิษย์ไปไหว้ไปขอ
ไปจัดเป็นจัดไปไหว้ไปขอโดยตรง
ปกติอะคือแนะนำให้ไปทำไปทำเสร็จแล้วเนี่ยไปกันเอง
อ่า อ่า
ไม่สำเร็จ
ไปกันเองไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จเนื่องจากว่าไม่รู้ว่าต้องคือทำไม่ถูกอะค่ะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างต้องไหว้ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ถูกแต่สถานที่ถูกแล้วแต่ทำไม่ถูก
ครับ อ่า อ่า ครับ
ก็ พาอาจารย์ไปก็มาตามอาจารย์ไป
ให้ให้เป็นหัวหน้าหัวหน้าพาไปทำ
อาจารย์พาไปไหว้หน่อยพาไปทำหน่อยที่ถูกมันต้องทำยังไงอันนี้เริ่มแรกนะคะคืออาจารย์เนี่ย
อ่า ครับ
เสอนโหราศาสตร์ด้วยสอนเลขเจ็ดตัวเก้าฐานที่สำนักสอนฟรีนะคะไม่ได้คิดตังค์แล้วก็
ครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปนี้ที่สำนักที่กำแพงแสน
<laughs> แล้ว
วันนี้เราอยู่ที่
ใช่
แม่สอด
แล้วคือมันก็เริ่มมาจากลูกศิษย์ที่มาเรียนนี่แหละแล้วเราก็สอนให้อ่านดวงตัวเอง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็รู้เราก็รู้ว่าสถานที่ไหนที่เราไปแล้วเราขอได้
ครับ
อ่ะลูกศิษย์เขาก็ไปบางคนก็ไปแล้วไม่สำเร็จกลับมาอาจารย์ทำไมไปแล้วไม่สำเร็จ
อ่า อ่า
นะคะเราก็เอ๊ะทำไมไม่สำเร็จ ก็เลยต้องพาไป
ที่ไม่สำเร็จเพราะว่าเขาขอไม่ถูกหรือเขาไม่ไปขอเขาไปเฉยๆไปกราบไหว้ขอพรจบ
เขาไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่ครบองค์ประกอบ
อ่า
ในแต่ละสถานที่อะค่ะมันก็จะมีจุดเด่นอะไรของเขาอยู่อะไรเงี้ยว่าเราต้องทำยังไงทำแบบไหนอย่างยกตัวอย่างเช่นมีลูกศิษย์อยู่คนนึงต้องไปไหว้กรมหลวงชุมพร
ครับ ครับ
นะคะที่เขาพระตำหนัก
ที่ ครับ
ไหว้ที่อื่นไม่ได้นะต้องเขาพระตำหนักเพราะอะไรเพราะท่านต้องอยู่บนภูเขาท่านต้องหันหน้าไปทางท่าเรือตามดาวจันทร์อย่างนี้
ครับ อ่า อ่า ครับ
นะคะแล้ว
แต่ละคนเนี่ยไหว้กรมหลวงชุมพรไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
บางคนก็ไปไหว้ที่อาวิไล แถวแถวอ่ากรุงเทพ
ใช่เราต้องเราอันนี้เราอ่านมาจากดวงว่าของคุณสัญญาณคุณอยู่ที่ไหนแล้วที่สำคัญคือน้องคนนั้นน่ะที่เขาไปอะค่ะ
อ่า ครับ อ่า
เขาไม่ได้ไหว้อย่างเดียวเขาต้องจุดประทัดด้วย
อ่า ครับ
เนี่ยสำคัญแล้วถ้าคุณไปไหว้แล้วคุณไม่จุดประทัดไม่ได้
ครับ อ่ะจากนั้นพอพาไปแล้วเขาดีขึ้นหรือเขาประสบ
เอ่อจากที่ทำจากที่ทำมาเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยประสบความสำเร็จไปแล้วเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะอย่างกับคลิปนี้ที่มาแม่สอดเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไงถึงพามาที่นี่
อ่ะ ที่นี่นะคะต้องต้องเท้าความนิดนึงคืออาจารย์พิมพ์อ่ะศึกษาในสายของอาจารย์สุชาติรัตนสุขนะคะ
ครับผม
สถานที่เนี้ยเป็นสถานที่อาจารย์สุชาติรัตนสุขท่านท่านเอ่อ ค้นพบแล้วก็ท่านก็มาสร้างไร่รัตนสุขอยู่ตรงนี้
ครับ
นะคะอยู่ตรงข้ามกับน้ำพุร้อนแม่กะถา
ครับ
นะคะแล้วก็ท่านเก่งเรื่องฮวงจุ้ย
ครับ
นะคะท่านเคยเป็นอดีตที่ปรึกษาธนาคารกสิกรสำนักงานใหญ่
ครับ
ค่ะแล้วก็เกษียณอายุมาเนี่ยได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะคะท่านก็มาเจอสถานที่เนี้ยท่านก็ซื้อไว้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ด้วยการที่ท่านเล็งเห็นเอ่อฮวงจุ้ยที่ดีมาก
ครับ
นะคะแล้วท่านก็วางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในไร่รัตนสุขหกจุด
หกจุด
หกจุดเป็นการวางแบบโหราศาสตร์วางแบบดวงดาว
คือเขาว่าเขาทำเป็นเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่เปิดให้คนเข้าไปขอพร
ใช่ใช่ คือถ้าพูดตามภาษาอาจารย์นะคือมันเป็นการสร้างจุดพลังงาน
อ่า เลยพาคนที่มีดวงลักษณะนี้มาที่นี่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องมาที่นี่ทุกคน
ไม่ใช่
ถ้าคนดวงแบบไหนที่มาต้องมาที่นี่หรือมันจะมีเฉพาะตรง บางคนต้องไปไหว้พญานาคบางคนในหมอก็
อ่าใช่ เอ่อถ้าบางคนสัมพันธ์กับเลขเจ็ด
ครับ
นะคะพระประจำวันเสาร์คือพระนาคปกก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับพญานาค
อ่า อ่า อ่า
อย่างเงี้ยถ้าดวงไปสัมพันธ์เลขเจ็ดเราก็จะต้องไปสายพญานาคหรืออะไรเงี้ย
ไออย่างอย่างผมไม่ยกตัวอย่างเลยเกิดวันอังคาร
เกิดวันมันต้องดูดวงละเอียด
ไม่คร่าวๆคร่าวๆยกตัวอย่างคร่าวๆว่าอย่างเช่น
เอาคร่าวๆ คืออย่างนี้
ผมว่าผมเกิดวันลอยกระทงสองพฤศจิกา
คืออย่างนี้แค่วันเกิดอ่ะมันยังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียด
อ่า
เพราะว่าถ้าเราเปิดดวงมาแล้วอ่ะเราจะไปตามหาส่วนใหญ่คนที่มาหาคือหาอะไรหาเงินหาโชคลาภ
อ๋อต้องไปเปิดดวงอย่างละเอียดก่อนสิบสองบาท
ใช่ และใช่ค่ะแล้วเราจะต้องรู้ว่าไอ้โชคลาภของเราน่ะมันอยู่ที่ไหน
อ่า
หรือว่าเงินนะคะเราเราจะเอาเงินมันเข้าอ่ะเอามายังไง ไปขอที่ไหน
อ๋อ ไปขอที่ไหนกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน
ใช่
มันเป็นเฉพาะบุคคลไป
เฉพาะบุคคล
อ่าอ่าอาจารย์พิมพ์ดูสิบสองบาทแล้วจะได้ตามยังไง
ดูสิบสองบาทก็คือดูตามหลักของครูบาอาจารย์ใช่คือปกติอ่ะต้องบอกก่อนสำนักชยันตีดูดวงนะคะสิบสองบาทสอนเลขเจ็ดตัวเก้าฐานสอนวิชาโหราศาสตร์สอนฟรี
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าเราก็ยังต้องดำรงชีพเนาะ
อ่า
เราก็ขอครูบาอาจารย์ไว้นะคะถ้าเป็นงานเกี่ยวกับงานพิธีกรรมงานฮวงจุ้ยชัยภูมิที่ออกจากสถานที่อะค่ะ
อ่า
มีค่าใช้จ่าย
ถ้าออกนอกสถานที่
มีค่าใช้จ่าย
ก็ก็ขอขอขอเก็บค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครไปดูที่ที่กำแพงแสนไม่ต้อง
ไม่ต้องเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ออกจากบ้านไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อถ้าใครอยากไปดูนะครับไปที่กำแพงแสน ใกล้ๆโรงเรียนมัธยมฐานบินเข้าไปซอยเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าอยู่บ้าน
ใช่ก็เราไม่ได้มีค่าใช้จ่าย
อ่าแต่ถ้าออกนอกบ้าน
มีค่าใช้จ่าย
อย่างเงี้ย มีค่าใช้จ่ายคิดยังไง
ใช่ก็ต้องดูว่าดูตามงานแล้วก็ดูระยะทางใกล้ไกลบางคนอยู่ต่างจังหวัดต้องเดินทางไปต่างจังหวัดมีค่าน้ำมันมีที่พักมีอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ก็
ใช่
ต้อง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 บริจาคต้องต้องจ่ายให้เรา
ถูกต้อง support เรา
ต้อง support เรา
<laughs> ใช่
อ่ะอย่างอย่างกับมาอย่างนี้เนี่ยถามตรงๆมาอย่างเงี้ยถ้าผมจัดมาที่แม่สอดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนละเท่าไหร่
คือที่ที่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
คืออย่างนี้เวลานั่นน่ะเราจะทำเอ่อทำกันเราทำการบ้านมาก่อนว่าเราจะต้องไปที่ไหนบ้างทำอะไรบ้าง
แพ็กเกจเลย จะพาคณะนี้ไปไหว้ที่ไหนบ้าง
ใช่ทำอะไรบ้างพักกี่คืนใช้รถกี่คันจำนวนคนเท่าไหร่แล้วเราถึงจะเอามาถัวเฉลี่ยว่าคนละเท่าไหร่
ครับ ครับ อ่า อ่า อ๋อคือ
รวมถึงค่าอาหารด้วย
คือคือจ่ายเที่ยวเดียวเหมือนพาเที่ยวพา
<laughs> ใช่
อ่ะพาไปมูนี่หรอยังไงหรอ
ใช่ค่ะ พามามู
พามามู
ใช่
ได้ข่าวว่าพามามูแล้วมีคนโดนไปหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเหรอ
สอง
อันนี้เหมาะอ่ะ
สองใบสิบสองล้าน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเอ่องวดที่เพิ่งออกไปเนาะ
อ่า
เอ่อเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะคะน้องถูกไป
อ่า อ่า สองใบ
สองใบสิบสองล้านเนื่องมาจากว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่า
ก็คือเตรียมไข่มาไหว้ปู่อนันตนาคราช
ที่
ที่นี่
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหว้กัน
ที่นี่ ที่นี่มีมีพญานาคด้วย
มีค่ะมีพญานาคด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาพี่ไปไหว้ก็คือเราเตรียมไข่มาเก้าสิบเก้าใบ
ครับ ครับ ครับ
มาไหว้ปู่ ทีนี้ก็แบบ อ่าระวังนะคะวางเบาๆนะคะระวังแตก
อ่า
แล้วมันก็แตก
ครับ
แตกไปหนึ่งใบ
อ่า
มันก็เลยเหลือเก้าสิบแปด
อ่า
น้องอ่าทุกคนในทริปก็เลยซื้อหวยแปดเก้าเก้าแปด
อ่า
ซึ่งงวดนั้นมันออกเจ็ดแปดเก้าอยู่แล้ว
อ่า
คือปกติทุกคนเขาก็ถูกอยู่แล้วคนละร้อยสองร้อยแล้วแต่แล้วแต่โชคลาภแต่ละคนได้ไม่เท่ากันแต่น้องอ่ะเขาก็
ครับผม แล้วแต่ ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่ในในแอปอะค่ะ
อ่า อ่า
จะไปซื้อแปดเก้าเก้าแปด
อ่า
แต่ปรากฏว่ามันเป็นรางวัลที่หนึ่งไปสองใบ
คือคือเฮ้ยเขาลงใต้ดินไหม
ลง
อ่าเขาไม่ได้บอกนะครับคือถ้าถ้าเล่นแล้วถ้าถ้าเล่นถ้าถ้าซื้อรัฐบาลแล้วไม่ลงใต้ดินนะครับเขาเรียกว่าเล่นไม่เป็น
<laughs> ใช่
ไม่ได้ส่งเสริมให้การเล่นหวยนะครับนี่คือคือ
ค่ะ แต่ว่าคือมามาทำแล้วก็คือได้
เขาได้กลับไป
ได้กลับไป ทีเนี้ยคืออาจารย์พิมพ์อะจากสถานเฉพาะสถานที่นี้เนาะเฉพาะแม่สอดนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือที่เนี่ยมันมีตาน้ำร้อน
อ่า
นะคะ คืออาจารย์อ่ะก็ใช้หลักฮวงจุ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาด้วยนะคะเป็นการปรับฮวงจุ้ยตัวบุคคล
ครับ ครับ
คือให้ความโชคดีมันอยู่ที่เราเลย
อย่างกับ
เวลาเราปรับฮวงจุ้ยบ้าน
อ่า
บ้านอะเวลาเราพักผ่อนเรามองว่าตรงนี้เป็นจุดชาร์จแบตชาร์จพลังงาน
ครับ
เอาพลังงานดีเข้าตัว แต่อาจารย์พิมพามามูเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ความเฮงมันอยู่ที่ตัวคุณเลย เรียกว่าเราทำอะไรไปไหนก็ต้องเฮงต้องโชคดี ไปไหนคนเมตตาอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นศาสตร์ที่น่าพิสูจน์นะครับ คือคุณมาดูดวงกับแม่อาจารย์พิมพ์เนี่ย สิบสองบาทแล้วคุณถ้าคุณไปเองได้
ไปเองได้ก็ไปเลย
คุณไปแล้วก็ทำอย่างเคร่งครัดนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปให้แม่อาจารย์พิมพ์เนี่ยไปได้
ได้
แต่แต่ก็
แนะนำให้
แนะนำให้อย่างจดไปเลย
จดไปเลยค่ะ
บันทึกบันทึกเทปบันทึกคลิปไปเลย
ใช่ แล้วก็ไปทำเลย
ไปทำเลย
ใช่ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเพื่อความส่วนใหญ่คนไทยเพื่อความสบายใจ
เอาอาจารย์ไปด้วย
อาอาจารย์ไปด้วย
ก็เลยกลายเป็นแม่พิมพ์พารวย เอาอาจารย์ไปด้วย
เอาไปไปด้วย
ใช่
อ่ะที่จะไปอ่าอุดรนี้ไปยังไง
ที่จะไปอุดรเนี่ย เอ่อ วันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบที่จะถึงนี้ลูกศิษย์จองเครื่องบินไว้แล้ว
ครับ ครับ
นะคะ ก็ไป เอ่อ วัดไหโศก
วัดหายโศกอำเภอเมือง
อำเภอเมืองอุดรนะคะ
ครับ
ไป อันนั้นจะไปเกี่ยวกับพญาครุฑ
คนบางคนไม่ได้หมายความว่าต้องไหว้พญานาคหรือไหว้พญาครุฑหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะจะจะเหมือนกันทุกคน
ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไหว้พญาครุฑทุกปีในดวงคุณแล้วถึงจะได้ไม่ใช่นะคะ
ครับ
มันมีเวลาของมัน มันมีช่วงเวลาของมัน
อ่า
คุณจะขอได้เมื่อไหร่ เดือนไหน ช่วงไหน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคะ ต้องเช็คดวงก่อน
เช่นคนจะเสี่ยงโชคนะครับที่ผมมีประสบการณ์ครับคุณต้องซื้อวันไหนเวลาไหนซื้อจากร้านหันทิศไหน
ใช่ ซื้อกับผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ
ซื้อจากคนแก่หรือเด็ก
เออมีละเอียดนะครับศาสตร์นี้เขาบอกไว้
ใช่ค่ะ
คือคนคนที่ นักเล่นตัวยงนะครับเขาจะเขาจะรู้
เขาจะรู้ มันละเอียดมาก
ครับ
ใช่ แล้วก็ที่ทำมาเนี่ย ประสบความสำเร็จเยอะ มันไม่ใช่แค่โชคลาภบางคนมันเป็นธุรกิจ
ครับ ครับ
นะคะ หน้าที่การงานค้าขายอะไรเงี้ย มีพี่ที่มากับเราเนี่ยค่ะ กลับลงไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ขายยอดขายได้ล้านห้า
อ่า
ทุกคนที่พูดถึงมีตัวตนอยู่จริงค่ะ
คณะนี้ก็เลยพามาอีกเที่ยวหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยว คือนอกจากดูหมอแล้วเนี่ยแล้วก็หมอหนึ่งเนี่ยเหยียบให้คนรักษาฟรีแล้วอันไหนที่ ที่ทำเป็นอาชีพได้บ้าง
อันไหนทำเป็นอาชีพ
เอ่ออย่างกับตั้งศาล
ตั้งศาลพิธีกรรมต่างๆถอนอาถรรพ์ที่
นี่ถอนสถานที่
ถอนใช่ค่ะ อาจารย์พิมพ์สำนักชยันตีถนัดงานถอน
เพราะ การถอนถอนสิ่งอาถรรพ์ด้วย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอยู่วันเดียว
คือคืออย่างนี้ต้องต้องเท้าความนิดนึงคือ เล่าได้ไหม
ได้ดิ
เล่าได้ใช่ไหม <laughs> คืออาจารย์พิมพ์อ่ะเคยเอ่อได้รับอุบัติเหตุทางสายตา
เอาได้ ครับ
นะคะเป็นตากุ้งยิงแล้วไปหาคุณหมอแล้วปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยฉีดยาชาแล้วเข็มยาชามันทิ่มไปโดนเลนตาแตก
ครับ ไม่อยากคิดเลย
ใช่แล้วทีนี้ตอนนั้นมันชาอยู่อ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่เรารู้สึกได้ว่ามันเวียนหัวอาเจียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
เราก็เลยคลินิกอ่ะมันมันมันเปิดตอนเย็นเนาะทีนี้พออาการมันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถไปคลินิกได้แล้วเราก็ต้องไปที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
โรงพยาบาลก็เลยมาตรวจเจอว่า เอ่อมันมีรูเข็มเล็กๆอะค่ะที่มันทิ่มลงไป ไปโดนเลนตาแตกเลนตานี่อยู่ใต้ตาดำนะ แต่ว่าตากุ้งยิงอะมันอยู่เปลือกตา
ครับ
งงไหม
คือเขาฉีดพลาด อ่า
อ่าแล้วทีนี้ก็เลยอุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะทำให้อาจารย์น่ะ ต้องผ่าเปลี่ยนเลนตาด่วน
ครับ
นะคะแล้วก็ นำมาซึ่งการได้เลนตาบริจาคจากโรงพยาบาลศิริราช
อ่า ครับ ทำไมทำไม
ใช่
พอพอดีมันมีพร้อมพอพอดี มันมันฟุกพร้อมกับอ่าเฟลกับเราพอดีเลย
มัน มันมันแปลกมากนะพี่จริงๆมันดูยากนะถ้าถ้านับถึงวันนั้นอะณณวันนั้นอะมันดูยากเหตุการณ์นี่คือแบบตาจะบอดเลยอะค่ะ
ครับ อ่า
คือความดันลูกตาสูงแล้วคุณหมอบอกว่าเส้นเลือดฝอยอะมันจะค่อยๆแตกแล้วก็ตาบอด
อ่าข้างเดียวนะ
ข้างเดียวแล้วคุณหมอก็คือให้ยาแบบกดความดันลูกตาไว้ตลอดระหว่างนั้นก็คือคุณหมอบอกว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ผ่าเมื่อไหร่จะได้ผ่าตอนไหนจะได้ยังไงคือ
ครับ จะได้เล่นมาตอนไหน
ไม่รู้เลย
ครับ
แต่ว่าพอถึงเวลาค่ะ มันมีเหตุการณ์แปลกอยู่อย่างหนึ่ง
อ่า
คือตอนนั้นน่ะตามันปิดละลืมไม่ขึ้นแล้ว แล้วความดันลูกตาสูงพยาบาลเนี่ยเขาจะต้องคอยมาเพื่อแบบคอยหยอดตาเราอยู่ตลอดเวลาพอได้เวลาแล้วเขาเดินมาหยอดตาแต่มันมีอยู่
ครับ
เอ่อช่วงหนึ่งที่เราแบบตามันปิดแล้วพี่มันลืมไม่ขึ้นแล้วอะค่ะ
ครับ
มันลืมไม่ขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่ามีคนน่ะเดินมาข้างที่นอนเรา เราก็เข้าใจว่าเป็นพยาบาลแต่ว่า ถ้าเป็นพยาบาลเนี่ยเขามาถึงเนี่ยเขาจะต้องแบบเปิดตาแล้วก็หยอดใช่ไหมคะแต่เนี้ยมันยืนอยู่เฉยๆนานมากอะแล้วด้วยความที่อาการเรามันไม่ค่อยดีเนี่ยตอนนั้นขอไปนอนห้องเดี่ยวก็ไม่ให้ไปให้ยอนติดบอร์ดพยาบาลนอนห้องรวมเราก็คิดไปในใจเอ๊ะหรือจะเป็นขโมยหรือจะอะไรเพราะมันเป็นห้องรวมอะค่ะ
ทำเลย ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ให้ญาติเฝ้า ศิริราชไม่ให้เฝ้า
ครับ
แล้ว เราก็เอ๊ะทำไงดีก็เลยเอาตาที่มันไม่เจ็บอะค่ะค่อยๆแบบหลีตามอง
ครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นน่ะมันเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆยืนอยู่ข้างที่นอนเรา
ครับ
ณเวลานั้นคือแบบนึกอะไรไม่ออกอะค่ะนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรไว้ก่อนคนเราธรรมชาติ
ครับ
คือถ้าเหตุการณ์เนี้ยที่ทำให้เราเจ็บป่วยเนี่ยแล้วมาจากเจ้ากรรมนายเวรเราก็ขออโหสิกรรมไปก่อนแผ่เมตตาไปก่อนนึกอะไรได้พูดไปก่อน
ครับ ครับ
ณเวลานั้นนะคะแต่ขออย่างเดียวขอไม่ไม่ไม่อยากตาบอด
อ่า
แต่ทีเนี้ยก็เอ่อได้ยินเสียงคือเขาไม่ได้ไม่ได้อ้าปากพูดนะพี่แต่ว่าได้ยินเสียงเขาบอกว่าตาเนี่ยเขาจะให้
อ่า
แต่ให้ไปช่วยคน
ครับ
นะคะแล้วสิ่งที่เขาได้อ่ะมันเป็นบุญเป็นกุศล
นี่เดี๋ยวก่อน ตอนที่ อ่า หมอพิมพ์เนี่ย
ค่ะ
ตอนตอนที่ยังไม่ผ่าตัดนี้ยังเป็นคนทำไม่ได้ทำอาชีพนี้
อ๋อดูดวงแล้ว
ดูดูเลยดูดวงแล้ว
ดูดวงอยู่แล้วแต่ว่าพิธีกรรมเนี่ยยังไม่ได้แบบอะไรมากยังศึกษาอยู่
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วหลังจากได้อย่างนั้นได้ตาเร็ว
ใช่พอหลังจากเขาบอกเสร็จอะค่ะวันรุ่งขึ้นประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยพยาบาลก็มาเข็นไปว่าไปตึกนู้นตึกนี้ตึกนั้นไปวัดสายตาไปเทสไปอะไรตางๆอะค่ะแล้วก็ได้ผ่าประมาณเก้าโมงเช้า
ครับผ่ม ได้ได้ตาได้ตาผู้บริจาคมา
ก็ได้ผ่าเปลี่ยน ใช่ค่ะ
นี่นะครับ การบริจาคดวงตานะครับ เมื่อเมื่อเราไม่อยู่แล้วนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ใช่
สำหรับคนที่คนถัดไป ผมบริจาคไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ที่ศรีราชเหมือนกัน แต่ยังยังยังไม่ยังไม่
ใช่ แล้วหลังจากที่ได้มาแล้วอะค่ะก็มันก็มีกระบวนการรักษาอะไรอีกมากมายเนาะแต่อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติแต่ที่มันไม่ปกติ
ครับผมครับ ครับ อ่า
คือปกติอะเราอะเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วเราก็พอจะรู้ว่าเออตรงนั้นมันมีมันมีนะมีมีผีนะหรืออะไรใดๆอย่างนี้แต่ว่าครั้งเนี้ยพอมันได้มาแล้วอะค่ะครูบาอาจารย์เขาเรียกผีเห็นผี
ครับ ครับ อ่า
อืมคือไปที่ไหนก็จะเห็น
อ่า
ก็จะเห็น
เห็นในสิ่งที่คนไม่เห็นนะครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหมอหมอผมอยากเห็นบ้างอ่ะ
ฮะ
ผมอยากเห็นผีบ้างอ่ะ
ต้องทำยังไง
ต้องทำยังไง
ผ่าตาไหม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
<laughs>
คือหลายคนเห็นผีนะครับ มีคนบอกว่าต้องทำเป็นกลัวหน่อยครับ เดี๋ยวผีหน้าแตก
อ๋อ
คือถ้าผีหลอกนะครับมีต้องต้องเอ้ยต้องตกใจหน่อยเนี่ย
ตกใจ
เดี๋ยวผีหน้าแตกมันไม่กล้ามาหลอกคนอีก
คือจริงๆอ่ะพอมันมันเห็นนะคะเราก็มีความวิตกกังวลแหละต่อให้เราเดินอยู่สายเนี้ยแต่บางทีมันก็เยอะเกินไปมันรบกวนชีวิตประจำวันมากเกินไปเพราะทุกครั้งที่เห็นน่ะมันต้องมีเหตุการณ์ที่แบบเราต้องไปทำบุญให้เขาต้องไปช่วยเขาคือบางคนก็ไม่ได้อยากได้เป็นบุญน่ะพอเราได้มาสัมผัสเราจะรู้ว่าบางคนมันติดด้วยคำมั่นสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ก็ต้องให้ให้เขาบอกเลิกสัญญาบางคนอยากได้เป็นบุญบางคนอยากได้เป็นของเส้นไหว้บางคนอยากได้เป็นอะไรเงี้ยก็ต้องไปเสาะหา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเลย เมื่อผ่าตาแล้วเห็นผี นี่เรื่องเล่าจากเรื่องจริงสำหรับคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวมันยาวไป
อ๋อเดี๋ยวมันยาว
เดี๋ยวมันยาวไปสำหรับคนเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำอีกตอนหนึ่งเปลี่ยนสถานที่หน่อยหนึ่ง
ได้ได้ ได้ค่ะ
เนี่ยทุกวันนี้ถ้าติดต่อหมอเนี่ย ติดต่อที่เบอร์อะไร
ค่ะ ศูนย์หกสี่ค่ะ
ศูนย์หกสี่
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่
สี่ห้าหกสี่ค่ะ
สี่ห้าหกสี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่เชื่อนะครับผมลืมบอกต้นรายการไม่ต้องดูตั้งแต่ต้นและไม่ต้องโทษเถียงกัน ผมทำคลิปกับหมอเนี่ยนะครับไม่มีคงมีคลิปทักคลิปตั้งแต่ คลิปแรกจนถึงคลิปณวันนี้นะครับ
ค่ะ
ถามโดดไปโดดมานะครับเพราะว่า คือถ้ามีคลิปนะครับผมไม่ได้ทำแน่เพราะว่าต้องเขียนสคริปต์ต้องไปสืบก่อนคุยก่อนนี่คุยกันสดๆเลยนะครับ
ค่ะ คุยกันสดๆเลย
ไม่มีการเตรียมไม่มีการตัดต่อนะครับถ้าใครบอกว่าน่าจะตัดตรงตัดต่อนะครับ
ค่ะ
ขอสักล้านหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ในการสนับสนุนให้ให้ในรายการให้แบบว่ามีลูกเล่นหน่อยแต่ไม่ได้มีลูกเล่นนะผมพอใจแค่นี้ละ
ได้ค่ะ
อ่ะตรงนี้เนี่ยมันสำคัญยังไง ไอ้อย่างที่ที่อาเทศตรงเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ น้ำพุร้อนใช่ไหมคะ
น้ำพุร้อน
ก็คืออย่างที่บอกว่าเราศึกษาของอาจารย์สุชาติรัตนสุขท่านบอกว่า
ครับ
น้ำตรงนี้มันขึ้นมาจากรอยแยกของแผ่นดิน
ครับ
นะคะมันก็ผ่านชั้นดินขึ้นมา
ครับ
เรามีความเชื่อว่าน้ำตรงนี้ผ่านจากกระทะทองแดง
ครับ
เป็นน้ำกระทะทองแดงที่อยู่ใต้ดิน
น้ำจากกระทะ ครับ
ใช่ค่ะขึ้นมาทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเอามาอาบเอามาชำระร่างกายอ่ะ
ครับ
เรามองว่ามันเหมือนน้ำมนต์แหละที่ธรรมชาติมันสร้างขึ้นมาให้เราอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็เอามาชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ครับ นี่นะครับผมก็เชื่อนะครับ ความเชื่อนะครับไม่ต้องแบกหามนะครับแค่เชื่อนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนแต่ถ้าไม่เชื่อนะครับ ก็ชีวิตก็เป็นอยู่อย่างนั้น
แต่ถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็มีประโยชน์เพราะน้ำพุร้อนเนี่ยเขาได้ตรวจสอบแล้ว
คือถ้าไม่มีเหตุผลในการความศักดิ์สิทธิ์ของสถานีนะครับ
อืม ค่ะ
ผมอาจารย์สุชาติไม่มาแน่
ใช่
คือคือจากกรุงเทพมานี่นะครับ หกชั่วโมงนะครับถ้าขับรถเองก็
ขึ้นเขาอีกแปดสิบโล
ขึ้น ขึ้นเขาแปดสิ
เขาล้วน
คือถ้าตรงนี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับผู้สร้างเขาไม่ลงทุนสร้าง
ๆค่ะ
ตั้งใจสร้างอย่างสวยงามเลย
ใช่
ครับคือเราก็มารับพลังกัน
ค่ะ
คือขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะค่ะ
กดกดให้หน่อย กดสีแดง